สวัสดีค่ะ น้องฟ้าพาเรามาเที่ยวไกลถึงอ่างเก็บน้ำห้วยลานนะคะ นะคะ เราจอดอยู่ตรงบริเวณสปริงเวย์นะคะ เป็นช่องทางระบายน้ำ ถ้าน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันสูงจนล้นนะคะ ล้นสปริงเวย์ก็จะระบายออกไปข้างนอกนะคะ ตรงโน้นนะคะ นะคะ อันขึ้นไปข้างบนนะคะ มันมีความชันเล็กน้อยระยะสั้นๆนะคะ ก็เป็นบริเวณสันของอ่างเก็บน้ำนะคะ ตรงโน้นค่ะ ขาวๆด้านหน้านะคะ ก็เป็นอาคารของสำนักงานค่ะ เป็นหน่วยงานของสำนักงานที่นี่ที่เขาดูแลตรงนี้นะคะ ให้ชมบรรยากาศของความงามนะคะ จะเห็นว่ามันสงบเงียบมากๆเลยค่ะ ไปดูใกล้ๆกันนะคะ ตรงผิวน้ำด้านล่างนะคะ มีจอกแหนค่ะ ลอยอยู่ในระดับผิวน้ำนะทำให้เกิดภาพซ้อนนะคะ ภาพซ้อนมุมซ้อนสีสันของผืนน้ำสีเขียวด้วยนะคะ สลับกับสีฟ้าอมเทาค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทางเดินตรงนี้นะคะ นะคะ จะขึ้นไปหาพระพาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ซึ่งท่านเคยมาทรงงานที่นี่นะคะ มุมตรงนี้สวยที่สุดเลยค่ะ จะพาท่านชมบรรยากาศค่ะ สวยจริงๆเลย มันเงียบสงบนะคะ ไม่วุ่นวายสำหรับท่านที่ชอบธรรมชาตินะคะ เชิญพาครอบครัวมาเที่ยวตรงนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ สีชมพูเล็กๆตรงนั้นนะคะ ก็เป็นรถของน้องเมื่อกี้สอบถามนะคะ เขาบอกว่ามาจากหางดงค่ะ พาครอบครัวมาปิ้งย่างกินกันนะคะ แล้วก็เห็นบอกว่ามีเพื่อนๆจะตามมาสมทบอีกหลายคัน ตรงนี้ก็เป็นทางลงมานะคะ ลงมาเป็นสปริงเวย์ตรงที่เราจอดรถอยู่ค่ะ สอบถามคุณตาสมพรว่าเป็นไงบ้างค่ะ สถานที่นี้เป็นไงบ้างอ่างเก็บน้ำห้วยลาน
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เออ
สวยงามร่มรื่น
ร่มรื่นสวยงามเนาะ
สวยงาม
ค่ะ
เยี่ยม
โอเค อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ว่ายังไงบ้างคะ
ถ้ามีโอกาสก็ขอเชิญครับ เชิญมาสัมผัสบรรยากาศ ที่ทำให้เรามีความสุขขึ้นได้ครับ
ค่ะ เขาเก็บค่าเข้าคนละยี่สิบเนาะ แต่เราสองคนผู้สูงอายุเขาไม่เก็บ
ใช่ <laughs>
<laughs>
ฟรีครับผู้สูงอายุ
ฟรีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ท้องฟ้าก็เป็นใจค่ะวันนี้สวยจริงๆเลย เมื่อเช้าเราออกจากบ้านนี่หมอกลงเต็มถนนเนาะ
ใช่
อืม แต่วันนี้ฟ้า พอมาถึงที่นี่แล้วโหฟ้าใสสดใสมาก ฟ้าเป็นสีฟ้าเลยค่ะเนี่ย เอ๊ะ ถ้ามานอนดูดาวถ้าจะดีนะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าเยอะๆเนาะ ที่ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวงอะเนาะ ท้องฟ้าน่าจะโอเคอยู่ หาโอกาสมาอีกสักวันหนึ่ง หน้าหนาวเนี่ยค่ะ คืนที่ดาวเต็มฟ้าน่าจะมีเยอะนะ ตรงนี้ค่ะ มุมนี้สวยที่สุดเลยนะคะ ดู เงาของภูเขาที่สะท้อนลงผิวน้ำสิคะ มีความเขียวของจอกแหนนะคะ ที่อยู่บนผิวน้ำ สลับกับสีของน้ำนะคะ ที่อยู่ ข้างล่างนะคะ เป็นสีฟ้าอมเทาค่ะ เห็นในในเงาในน้ำเห็นก้อนเมฆสีขาวนะคะ นะคะ สวยจริงๆเลย สวยมากๆเลย เชิญชวนพวกเรามาเที่ยวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ